สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับทีมงานตอกไข่ใส่สตั๊ดนะครับก็ผลประกอบการเมื่อวานนะครับก็อย่างที่เห็นกันนะครับในกลุ่มก็แตกกันไปนะครับทั้งตะกอสูงนะครับ2คู่แล้วก็ทั้งสเต็ปนะครับถ้าไม่อยากพลาด ตัวเน้นแบบนี้นะครับก็แอดไลน์เข้ามาได้นะครับ @ZABSPORT นะครับฝากไว้ด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูคู่แรกนะครับวันนี้คู่เชลซีนะครับเจอบอร์นมัธนะครับเตะกันเที่ยงคืนครึ่งนะครับเวลาบ้านเรานะครับเตะที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับเชลซีหลังๆมาเริ่มฟอร์มไม่ดีนะครับเดี๋ยวไปดูอัตราต่อรองกันก่อนนะครับสำหรับคู่นี้นะครับแน่นอนครับเชลซีวันนี้เป็นต่ออยู่แล้วนะครับ เกรดเปิดมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเอาเรื่องเลยนะครับอยู่ที่ ลูกครึ่งนะครับก็อย่างที่ว่านะครับได้เปรียบในการเล่นเป็นเจ้าบ้านด้วยและอันดับตารางคะแนนดีกว่านะครับเชลซีอันดับ9ส่วนบอร์นมัธนั้นอันดับ14นะครับถือว่า เป็นการเจอกัน น่าจะโซนกลางตารางเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าเชลซีเขาฟอร์มไม่ดีนะครับอยู่อันดับ9นะครับ อีกคู่หนึ่งนะครับเป็นคู่แมนยูนะครับเดี๋ยวคู่แมนยูนั้นไว้คู่ที่2นะครับคู่แมนยูนั้นเตะตี 3บ้านเรานะครับ เดี๋ยวไปดูสถิติข้อมูลนะครับคู่เชลซีกับบอร์นมัธกันก่อนดีกว่านะครับไปดู10นัดล่าสุดนะครับของเชลซีนะครับก็อย่างที่เห็นกันนะครับ ที่อยู่ตามหน้าจอ คู่ head to head นะครับของคู่นี้กันก่อนนะครับเชลซีกับบอร์นมัธนะครับเจอกัน5นัดล่าสุดนั้นเป็น เชลซีนะครับเอาชนะไป2นะครับเสมอ1แล้วก็บอร์นมัธเอาชนะไป2ครั้งนะครับถือว่า head to head นั้น สูสีเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับยังไม่มีใครกินกันได้นะครับก็ เจอกันเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับเป็น อย่างที่บอกไปนะครับเชลซีบุกไปเอาชนะ 2-1 นะครับเมื่อปีที่แล้วแล้วก็กลับมาเล่นในบ้านบอร์นมัธก็เสมอกันไป 2-2 นะครับเดี๋ยวไปดูสถิติ10นัดล่าสุดนะครับของฝั่งเจ้าบ้านกันก่อนนะครับ10นัดล่าสุดของเชลซีนั้นนะครับก็ชนะมา3นะครับเสมอ2แล้วก็แพ้ไปซะ5นะครับถือว่าฟอร์มยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สำหรับ เชลซี นะครับนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งแพ้แอสตันวิลล่าไปนะครับ 1-0 นะครับในการเล่นเป็นเกมกระชับมิตรสโมสรนะครับแล้วก็นู่นเลยครับย้อนกลับไปก่อนที่จะหยุดไปเตะฟุตบอลโลกนะครับเป็น เชลซีนะครับบุกไปแพ้นิวคาสเซิลนะครับที่กำลังฟอร์มดีนะครับ 1-0 นะครับแล้วก็ แพ้ แมนเชสเตอร์ซิตี้อีกนะครับ 2-0 นะครับแต่เล่นเป็นเกมเยือนทั้งนั้นนะครับถือว่ายังไม่ค่อยคงเส้นคงวาสักเท่าไหร่สำหรับเชลซีนะครับส่วน10นัดล่าสุดของเชลซีนะครับเมื่อเตะในบ้านนะครับถือว่ายัง คงเส้นคงวาอยู่นะครับเอาชนะไป6นะครับแล้วก็เสมอ3นะครับแพ้นัดเดียวนะครับจากการเล่น10นัดในบ้านนะครับถือว่าโอเคนะครับตามมาตรฐานของเชลซีนะครับในยามเตะในบ้านข้ามไปดูทางฝั่งของFC บอร์นมัธนะครับ10นัดล่าสุดของบอร์นมัธนะครับชนะ3เสมอ2แล้วก็แพ้ไป5นะครับนัดล่าสุดนะครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้วก็เพิ่งแพ้นะครับบุกไปแพ้นิวคาสเซิลมาในศึกคาราบาวคัพหรือลีกคัพของอังกฤษ 1-0 นะครับแล้วก็เปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตัน 3-0 นะครับเอาชนะเอเวอร์ตันอีกครั้งหนึ่งนะครับในศึกลีกคัพเหมือนกันนะครับ 4-1 บอร์นมัธนะครับเป็นทีมที่เล่นในบ้านดีนะครับแต่ยามออกนอกบ้านนั้น เอาแน่เอานอนไม่ได้เลยนะครับถือว่าไม่ค่อยจะน่าไว้ใจสำหรับบอร์นมัธในการเล่นนอกบ้าน นะครับเดี๋ยวไปดู10นัดนะครับของบอร์นมัธในการเล่นเป็นทีมเยือนนะครับ10นัดนั้น ชนะนัดเดียวนะครับเสมอ3แล้วก็แพ้ไปซะ6อย่างที่ผมบอกไว้นะครับบอร์นมัธเล่นเกมนอกบ้านไม่ดีนะครับก็เพิ่งแพ้นิวคาสเซิลนะครับเมื่อกลางสัปดาห์นะครับแล้วก็บุกไปแพ้ลีดนะครับ 4-3 นะครับ ก่อนที่จะหยุดเตะฟุตบอลโลก นะครับอ่ะข้ามไปดูทางฝั่งของ line up นะครับที่คาดว่าจะลงสนามในคืนนี้นะครับเชลซีครับแน่นอนครับมาในระบบ 4-3-3 นะครับผู้รักษาประตูก็อลิสลาบาก้านะครับส่วนแบ็คขวานะครับลีเจมนะครับ ชาโลบานะครับคู่เซนเตอร์กับคูลิบาลี่นะครับแล้วก็แบ็คซ้ายนั้นคูคูเอย่านะครับส่วนกองกลางก็วางมา3ตัวนะครับ คาร์เกอร์นะครับจอร์จินโยแล้วก็เมสันเมาส์นะครับส่วน3ประสานในแนวหน้านะครับโอบาเมยังนะครับ ไคฮาวเวตแล้วก็ลาฮิมสเตอร์ลิงนะครับ ส่วน FC บอร์นมัธในวันนี้ก็แน่นอนครับผู้รักษาประตูก็ มาร์ค ทาวเวอร์นะครับ กองหลังนะครับก็จอแดนนะครับซามูล่านะครับแล้วก็กองกลาง2ตัวก็คือเซนเตอร์2ตัวครับคิดเมปามกับ มาคอสซาเนซี่นะครับส่วนแบ็คขวาก็เป็นจอแดนสมิธนะครับกองกลางก็อาจมา3ตัวเลยครับฟิลิปบิลลิงนะครับเจฟเฟอร์สันเลอร์มานะครับอีกตัวหนึ่งก็คือเลวิสคุกนะครับส่วนปีกขวาวันนี้ก็ใช้เป็นไลอันคริสตี้ส่วนกองหน้านะครับคิฟเฟอร์มัว ประสานกันกับโดมินิกโซลันสกี้นะครับส่วนผู้เล่นบาดเจ็บนั้นเชลซีนั้นเยอะกว่าแน่นอนครับเวลี่โฟฟาน่านะครับรูเบนลอฟตันชีกนะครับเอ็นโกโลกองเต้นะครับเจ็บยาวเลยนะครับ มาติโอโควาซิตนะครับฮาคิมซีเยกพวกนี้ได้พักจากฟุตบอลโลกนะครับส่วนบอร์นมัธนะครับตัวหลักๆที่เรารู้จักกันและก็คุ้นชื่อเป็นอย่างดีก็คือไลอันเฟเดริกวันนี้ไม่ได้ลงนะครับมีการบาดเจ็บมาคัสเทอร์เวเนียถามว่ามีผลกระทบ ต่อนัดนี้ไหมผมว่ามีผลกระทบนะครับไลอันเฟเดริกนั้นเป็น ตัวกลางที่เล่นได้ดีนะครับ สถิติอย่างที่ผมเกริ่นไปแล้วนะครับเมื่อกี้ก็เชลซีนั้นฟอร์มไม่ดี head to head ในการเจอกันก็เป็นเชลซีทำได้ดีกว่าชนะไป8นะครับส่วนบอร์นมัธชนะไป4นะครับ วิเคราะห์กันเลยนะครับคู่นี้นะครับผมมองว่าวันนี้เนี่ยเชลซีเล่นในบ้านด้วยเป็นต่อครึ่งลูกนะครับไว้ใจเชลซีผมว่าวันนี้เชลซีเอาชนะได้นะครับ ข้ามไปดูคู่ที่2นะครับคู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้เปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดเจอกับเจ้าป่าน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์นะครับในเวลาตี 3บ้านเรา นะครับแน่นอนครับแฮนดิแคปเปิดมาเนี่ยอย่างที่เราเห็นขึ้นที่หน้าจอแมนยูเป็นต่ออยู่แล้ว นะครับเป็นต่อเปิดมาเนี่ย ลูกครึ่งนะครับเพราะว่าแมนยูฟอร์มดีนะครับกลางสัปดาห์เพิ่งเอาชนะเบอร์ลี่มาในศึกคาราบาวคัพ 2-0 นะครับเดี๋ยวไปดู10นัดล่าสุดของทั้ง2ทีมกันก่อนดีกว่านะครับข้ามไปดูกันที่ แมนยูนะครับ head to head คู่นี้นะครับยังไม่เคยเจอกันนะครับก็เลยยังไม่มีสถิตินะครับ10นัดล่าสุดของแมนยูนะครับก็เอาชนะไป6เสมอ1แล้วก็แพ้ไปซะ3นะครับอย่างที่บอกนะล่าสุดก็เพิ่งเอาชนะเบอร์ลี่นะครับมาเมื่อกลางสัปดาห์ 2-0 นะครับแล้วก็บุกไปแพ้ลิเวอร์ติสนะครับ 1-0 แพ้ลิว คาร์ดิฟนะครับ 4-2 แต่ว่า 2 นัดนั้นนะครับไม่มีผลกระทบอะไรมากมายเพราะว่าเป็นเกมกระชับมิตรสโมสรนะครับก่อนที่จะปิดฟุตบอลโลกนะครับ2เดือนก็บุกไปเอาชนะฟูแล่มนะครับ 2-1 นะครับถือว่ามาตรฐานทีมของลูกทีมอีริกเทนฮากเนี่ยยังไว้ใจได้นะครับ ส่วน 10 นัดล่าสุดนะครับยามที่แมนยูเล่นในบ้านนะครับในโอลด์แทรฟฟอร์ด10 นัดนั้นชนะไป 8 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 1 นะครับก็คือแพ้ เรอัลโซเซดัดในศึกยูโรปาลีกนะครับนอกนั้นก็ชนะรวดเลยนะครับแมนยูนะครับเตะในโอลด์แทรฟฟอร์ด มาตรฐานทีมดีอยู่แล้วนะครับเตะในโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยเชื่อใจได้เสมอ นะครับ ข้ามไปดูนะครับสำหรับสถิติของ น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ กันบ้างนะครับฟอเรสต์ 10 นัดนั้นนะครับ ชนะ 5 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไป 4 นะผลงานกระเตื้องขึ้นมาหลังจากที่เปิดฤดูกาลมานะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งบุกไปถล่มแบล็กเบิร์นโรเวอร์นะครับในศึก คาราบาวคัพนะครับเมื่อกลางสัปดาห์ 4-1 นะครับแล้วก็บุกไปเอาชนะบาเลนเซียในเกมกระชับมิตรสโมสรนะครับ 2-1 นะครับแพ้โรเมกอสนะครับในกระชับมิตรนะครับถือว่าผลงานดีขึ้นมาแหละนะครับสำหรับเจ้าป่า น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ นะครับ ส่วน 10 นัดล่าสุดนะครับสำหรับ น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์ ในการเล่นเป็นเกมเยือนนั้นเอาแน่นอนไม่ได้เลยนะครับ10 นัดนั้นชนะ 2 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปซะ7นะครับในการเล่นเป็นทีมเยือน นัดล่าสุดนะครับอย่างที่บอก ที่แพ้ก็คือแพ้โรเมียกอสนะครับแล้วก็แพ้PLK นะครับ อาโตมิตอสนะครับนอกนั้นก็ย้อนไปในลีกก็คือแพ้อาร์เซนอลนะครับ 5-0 แล้วก็แพ้สโต๊กนะครับพวกนี้3นัดล่าสุดที่แพ้ก็คือแพ้ในเกมกระชับมิตรสโมสรนะครับ วันนี้เอาเรื่องนะสำหรับฟอเรสต์มาเยือนแมนยูนะครับข้ามไปดูตัวผู้เล่นนะครับที่คาดว่าจะลงสนามของทั้ง2ทีม นะครับวันนี้แมนยูเนี่ยถือว่าดูมาคร่าวๆแล้วนะครับแมนยูนั้นถือว่าวันนี้มาแบบ full team ก็ว่าได้นะครับผู้รักษาประตูวันนี้แมนยูนะครับแน่นอนครับเดวิด DKR นะครับแบ็คขวาก็คือวาบิซาก้านะครับกองกลางวันนี้นะครับลิซานโดมาร์ติเนสกับราเฟลวารานไม่ได้ลงนะครับพักเกมฟุตบอลโลกก็คือใช้วิกเตอร์ลินเลิฟกับ แฮร์รี่แม็กควายนะครับส่วนแบ็กซ้ายก็เป็นลุคชอนะครับกองกลางวันนี้ก็คริสเตียนอีริกเซนนะครับคาเซมิโร่นะครับแนวรุกนะครับวันนี้อัดมา4เลยนะครับมาคัสแรดฟอร์ดนะครับบูโน่โฟร์นันเดสนะครับแอนโทนีส่วนกองหน้าตัวเป้าใช้มาโทนี่อาร์ซีเอลนะครับ ข้ามไปดูที่ น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์นะครับมาในระบบ 4-3-3 เหมือนกันวันนี้ผู้รักษาประตูนะครับอย่างดีนเฮนเดอร์สันไม่ได้ลงนะครับติดคัพไทยนะครับวันนี้ก็เลยต้องใช้เป็นเวนเฮนเดอร์ซี่ผู้รักษาประตูมือสำรองแทนนะครับ ส่วนแบ็กซ้ายนั้นวันนี้ใช้ เลนันโรดี้นะครับเซนเตอร์2ตัวก็คือวิลลี่โบวี่นะครับกับโจวอลลอนนะครับส่วนแบ็กซ้ายแน่นอนครับเช็คเซ็กอูริเย่นะครับส่วนกองกลางวันนี้อัดมา3คนก็คือ โอเลียวแมงกาล่านะครับ โรเม่บัวเออร์นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือไลอันเยสเทนะครับส่วน3ตัวรุกวันนี้ก็แน่นอนครับเจสซี่ลินการ์ดนะครับ มอร์แกนกิฟไว้อีกตัวหนึ่งก็คือ เบอร์นาร์ดจอห์นสันนะครับถือว่าวันนี้ full team ไหมสำหรับ น็อตติ้งแฮมฟอเรสต์นะครับแน่นอนครับ ยังไม่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวข้ามไปดูตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะไม่ได้ลงสนามเพราะติดอาการบาดเจ็บแมนยูนั้นนะครับแน่นอนครับวันนี้เซนเตอร์ทั้งคู่ไม่ได้ลงอย่างราฟาเอลวารานกับลิซันโดมาร์ติเนสไม่ได้ลงนะครับจอร์แดนซานโชนะครับดิเอโกดาโลนะครับเบอร์นาร์ดวิลเลียมนะครับอีกตัวหนึ่งคือแอ็กเซลตวนเซเบ้นะครับไม่ได้ลงสนามนะครับส่วนทางด้านน็อตติ้งแฮมฟอเรสต์นะครับโอมาริชาร์ดนะครับมูซาเดียคาเต้นะครับดีนเฮนเดอร์สันไม่ได้ลงอยู่แล้วแล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับคูยาเต้นะครับมีอาการบาดเจ็บมาจากช่วยทีมชาติเซเนกัลนะครับไม่ได้ลงสนามกระทบแน่นอนนะครับ2ตัวนี้นะครับคูยาเต้กับ เอ็นเคเทียเนี่ยไม่ได้ลงเพราะว่าเจ็บนะครับมีผลกระทบแน่นอนนะครับสถิติอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ขึ้นรายการมานะครับคู่นี้นะครับแมนยูเป็นต่ออยู่ลูกครึ่งนะครับแนะนำเลยครับวันนี้แมนยูเตะในโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยนะครับสถิติในการเล่นในบ้านแมนยูกินขาดนะครับฟอเรสต์เล่นทีมเยือนไม่ดีนะครับวันนี้ผมมองว่าวันนี้แมนยูเนี่ย 2-0 ใสๆนะครับไปกันที่แมนยูได้เลย นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเชลซีนะครับสำหรับสมาชิกท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็แอดไลน์ทางด้านหน้ามาได้เลยนะครับ @ZABSPORT นะครับในกลุ่มก็จะมีทีเด็ดให้ประจำวันนะครับแซบสปอร์ตตามที่วิ่งอยู่ได้เลยนะครับก็ก่อนที่จะจากกันไปสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
โอเคไลฟ์สด